สวัสดีค่ะ วันนี้ idea Meesopha มีสูตรสมุนไพร แก้กลากเกลื้อน ที่หาได้ง่ายๆ มาฝากกันค่ะ เริ่มจากสูตรแรก เราจะใช้ขมิ้น จะเป็นขมิ้นสดหรือขมิ้นผงก็ได้ค่ะ ขมิ้นจะช่วยกำจัดเชื้อรา และยังช่วยลดการอักเสบของผิวหนังได้ดีค่ะ นำขมิ้นผงประมาณ 1 ช้อนชา ผสมกับน้ำเล็กน้อย โดยใช้วิธีหยดน้ำลงไป เพื่อไม่ให้ข้นหรือเหลวจนเกินไป คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีม แล้วนำครีมที่ได้มาทาบริเวณที่เป็น ทาทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที หรือรอจนกว่าเนื้อครีมจะแห้งไปเอง แล้วล้างออกตามปกติ สูตรนี้ให้ทาวันละ2 ครั้งเช้าเย็นค่ะ สูตรต่อไปเป็นน้ำส้มสายชูผสมกับเกลือป่น โดยนำน้ำส้มสายชู 5% ประมาณ 1-2 ช้อนชา ผสมกับเกลือป่นเล็กน้อย คนให้เข้ากัน แล้วใช้สำลีชุบส่วนผสมที่ได้ นำมาทาบริเวณที่เป็น ทาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วล้างออกตามปกติ สูตรนี้ควรทำวันละครั้งจนกว่าจะหาย และขณะที่ทำไม่ควรนำมือไปขยี้ตา เพราะจะทำให้แสบได้ค่ะ และสูตรสุดท้าย กระเทียมมะนาว เป็นสูตรโบราณที่ใช้กันมานานแล้วได้ผล นำกระเทียมมาปอกเปลือก แล้วล้างให้สะอาด จากนั้นนำมาบดให้ละเอียด และผสมน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อย นำส่วนผสมที่ได้ทาบริเวณที่เป็น เมื่อทาแล้วจะรู้สึกแสบเล็กน้อย จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาที แล้วล้างออก สูตรนี้ควรทำวันละ2 ครั้งเช้าเย็น อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น และหายไปในที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ3สูตรสมุนไพรที่ช่วยลดกลากเกลื้อน ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ และควรระวังเรื่องการอับชื้นที่เกิดจากเหงื่อด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตาม และขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีค่ะ